ก็สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาสาน ล้อครับ สานซี่ตรง ก็เหมือนเดิมครับ ใส่45 องศา มันก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็ใส่สลับกันเฉยๆอะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ พอดี EP นี้มี FC ถามมาอยู่นะ แล้วก็ใส่ตัว 90ถ้ากลับมาอีกฝั่งก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าสมมุติ อย่างเราเริ่มอันนี้45ใช่ไหมอันนี้มา90อันนี้เราก็45 90อย่างนี้ก็ได้หรือ90 45ก็ได้ครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูก อันนี้ก็ผมก็ใส่45นะ ก่อน ก็ไล่ไป ก็สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ก็จะมาสานซี่ลวดตรงนะครับ ตรงแบบไม่เจาะ ดีมีลูกค้าสั่งมา ก็ ใส่ปกติครับ แต่จะเข้าด้านในหมด ก็ใส่สลับกันครับ90กับ45 ส่วนฝั่งนี้ก็จะ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ใส่ได้หมดแหละ ว่าจะเริ่ม ใส่ 45 ตรงไหนหรือ 90 ตรงไหนอ่ะอันนี้ตรงนี้ อันนี้เป็น 45 เนาะผมก็ใส่ 45 ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีอะไรตายตัวครับ เพราะว่า เราก็นอกกรอบทุกอย่างเลย ก็พอดีเห็นมี FC ขอมานะ แล้วลูกค้าก็สั่งด้วย เลยสานให้ดู ก็อย่าดราม่าครับ ก็เห็นก็บางคนก็ดราม่าถามหาความแข็งแรง ก็ใส่ล้อแม็กแข็งแรงกว่า เชื่อผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สานตรงๆไปเลย ก็เราก็จะแบ่ง อันนี้ก็จุกลมใช่ไหม อันนี้ก็ฝั่ง หนึ่ง อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งไปอย่างเงี้ย ล้อมันจะบอกสองข้างอยู่แล้วว่า อันนี้ใส่หน้านี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่หน้านี้ไปเรื่อยๆ ซี่ล้อหน้าเนี่ยสานตรงเราจะใช้153หรือ149ก็ได้ เพราะว่าถ้าผมเจาะเนี่ย ตัวที่เจาะเนี่ยผมจะใช้153ทั้งหมดเลยก็มันก็จะเต็มเกลียวนะเพราะว่า ซี่ของโยกุโซ่เนี่ยหมุดเขาค่อนข้างใหญ่แล้วมันจะไม่ล้น แต่ถ้าซี่ถูกๆหน่อยมันจะล้น ตัวนี้ผมใช้149นะที่ผมสานให้ดูมันก็ดิฟกันอยู่นิดนึง ก็มันจะไม่ต้องมาตามเก็บ มันต้องไปตามเกียร์ ก็งดดราม่านะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งผมก็ต้องทำ FC ขอผมก็ต้องทำ ถ้าถามถึงความแข็งแรงก็ ใส่ล้อแม็กครับ อันนี้ลูกค้าฝากมา ขอบคุณครับ